เฮ้อ ได้เวลาแล้ว ฉันจะต้องสวมชุดนี้แหละ เพราะว่าตำรวจมันจะมาหาฉันแล้ว นี่คือตำรวจ เจ้านั่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย ฉันเจอแกแล้ว กูทำอะไรผิดครับ ผมทำอะไรผิดครับ ข้อหาทำลายหุ่น และนำหุ่นพวกนั้นไปไว้ในกองขยะ แล้วมันผิดเลยครับ เพราะว่าเด็กๆ เขาก็สังเกตมาตั้งแต่หลายวันแล้วว่าทำไมหุ่นมันเริ่มหายไปทีละตัว แล้วทำไมคนที่มาเดินแถวๆร้านเฟรดดี้แบบพวกเด็กๆที่มาเดินอยู่หลังร้าน แล้วจากนั้นเด็กที่มาเดินหลังร้านเมื่อวานนี้ก็ได้หายไม่ได้ปรากฏตัวใหม่เลย ฉันว่ากายนะ ดูจากหลักฐานแล้วก็จะบินแล้ว นายเป็นคนทำนั่นแหละ มามอเตอร์ไซค์ฆาตกร ไม่ใช่ ไม่ยอม ไม่ยอมหรอกไอ้งง ฉันไม่มีทางยอมง่ายๆกับไอ้ตำรวจโง่ๆหรอก เฮ้ย ต้องสวมแล้ว ว้าว เออ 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 อย่า เออ ฉันแข็งแกร่ง ฉันอยู่ในชุดแล้ว เออ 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 พูดมากว่ะ พูดมากว่ะ ยิงฉันไม่เข้าหรอก ฉันเป็นหนูในเงอ เฮ้ย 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 อู้ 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 อ่า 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 เออ เนี่ยอะไรเนี่ย เออ เออ ไฟไหม้ร้าน ฉันต้องหนีออกจากร้านละ ไปแล้ว วู้ วู้ เออ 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 ช่วยกูด้วย จะหนีไป ตำรวจโง่ ว้าว ว้าว 600 ล้านปีต่อมา โอเค พูดผิด 30 ปีต่อมา เฮ้ย ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ อ้อ ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย โอ้ย ดู ทำไมฉันต้องมาทำงานที่นี่ด้วย โอ้ นั่นมันอะไรนั่นน่ะ มันไกลๆ เห็นมาตั้งแต่ไกลเลยนั่นน่ะ นั่นไอ้ยามเอ๋อดีวะ จ๊ะเอ๋ตัวเอง อาจ๊ะเอ๋ตัวเอง เออ เรียนแบบภาษาเด็กมันอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ รู้ไหมว่าอาย รู้ไหมอายแต่โรคจิตนะ โรคจิตฉันก็ไม่สนหรอก อ้าว บอกอย่างนี้ เดี๋ยวอายก็ฆ่าตายแน่ ฆ่ายังไงก็เรื่องของแกหรอก อ้าว พูดอย่างนี้แสดงว่าเอ็งไม่กลัวนะ ถ้างั้น อายมีไฟแช็กนะ เอาไฟแช็กไป โอ้ หลังคาร้านได้ถล่ม ตัวใครตัวมันนะ เดี๋ยวอายไปเลยนะ เออ ตัวใครตัวมันแล้ว ไปเร็ว ตัวใครตัวมันนะ ไปเลย 2 ปีต่อมา เออ ฟื้นแล้ว ทำไมร้านมันพังอย่างนี้เนี่ย เนี่ย สงสัยเจ้ายามอีสานนั่นมันมาทำลายร้านพังไปแล้ว เย้ ช่างหัวมันนะ จะไปหาคนที่จะฆ่ากัน เออ นี่มันร้านอะไรเนี่ย นี่มันร้านอะไรเนี่ย จะเจอแกสักทีนะ เจ้าพับเผ็ด
เอ้ย อะไรเนี่ย แกคือใครเหรอนะ จำไม่ได้เลยเหรอ
ฉันก็รู้อยู่แล้ว แกร่วมมือกับเจ้ายามนั่นใช่ไหม พูดถูกเลยล่ะไอ้เขียว ก็ฉันน่ะสร้างร้านพัก เอ้ย สร้างร้านนั้นมา ได้หลอกล่อแกมาเผาที่นั่น แต่สุดท้ายแกก็ไม่ตาย ฉันก็เลยสร้างร้านอีกร้านหนึ่ง เพื่อหลอกแกให้โดนเผาอีกครั้ง เออ คนอย่างแกเหรอ แกตุ๊กตาแกนะ ไอ้ตูดหมึกเอ้ย โง่อย่างแก เดี๋ยวหน้าก็สมเพชอะ แกคิดอย่างนั้นเลย ฉันจะแกเลย What the fuck, what the fuck? เกมเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ ผมก็ต้องทำใหม่นะครับ ผิดพลาด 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 เย้ เออ ต่อจากนั้น ว่าคือว่าไอ้ตูดมึงเลย ฉันล่อแกมาเพื่อ เพราะแกก็ต้องโดนเผากับฉันเอง เย้ หลบไฟ แกก็โดนเผาไปคนเดียวสิ ไอ้เขียวนั่นเอง อย่า พูดมากว่ะ มากระเด็นออกไปนอกร้านเลย คิดผิด คิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะแกล่ะ ถีบแกลงไป ไอ้ควาย โง่ เหมือนยึด จากเรื่องราวจักรวาลเฟรดดี้ก็ได้จบลงครับ บายครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ไม่มีความสัก